สวัสดีครับผมแก๊ปธนเวชสิริวัฒนกุลนะครับ วันนี้ครับเป็นวันว่างๆวันสบายๆครับ ผมมีภารกิจหนึ่งฮะที่จะมาจัดการให้ครับคือมีคนอยากจะให้ผมมารีวิวคอนโดให้ฟังครับ วันนี้ผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาครับคอนโดที่จะพาไปที่นี่เนี่ยนะฮะเป็นคอนโดที่อยู่แถวสุวรรณภูมิครับตอนนี้เนี่ย จากทางด่วนพระราม 9ครับเราลงมาเรากำลังจะมุ่งหน้าไปทางบางนานะครับเดี๋ยวเราจะไปครับซึ่งคอนโดนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณซอยกิ่งแก้ว 25/1 ครับหรือว่าถนนกาญจนาภิเษก นั่นเองครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับคอนโดนี้เนี่ย ความน่าสนใจคืออยู่ที่ว่า location รอบๆครับ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลครับมีแหล่งงานเป็นนิคมอัญธานีครับ นอกจากนั้นครับยังมีตลาดอตก.นะครับแล้วก็มีร้านค้าต่างๆมากมายเลยครับ คอนโดนี้ราคาไม่สูงมากนะครับเหมาะกับผู้ที่ต้องการจะเริ่มต้นมีคอนโดเป็นของตัวเองหลังแรกครับราคานี้ประมาณล้านต้นๆถึงล้านปลายๆครับ การรีวิวครั้งแรกของผมครับ เริ่มต้น เราเปิดซิงกันด้วยคอนโดนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าความน่าสนใจของคอนโดนี้เนี่ย หลังจากที่ลงทางด่วนบางนามาครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ถนนเส้นกาญจนาภิเษก39ครับเส้นนี้มีความน่าสนใจยังไงหลังจากที่ขับตะเวนวนไปวนมาหลายรอบครับรู้สึกว่าเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่คลึกครื้นแล้วก็มีเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกครับมีตลาดอตก.มีโรงพยาบาลครับแล้วก็เข้าออกได้หลายเส้นทางมากเลยครับตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถออกวงแหวนตะวันออกได้ครับจากทางที่เราเข้ามาเนี่ยเรามาทางซอยกิ่งแก้ว 25/1 นะครับซึ่งก็เป็นทางที่สามารถเชื่อมไปที่บางนาลาดกระบังได้ครับต้องบอกว่าทางเข้าออกตรงนี้โฟลว์เข้าได้หลายเส้นทางสบายมากเลยสำหรับการสัญจรนะครับแต่อย่างที่ผมบอกสิ่งที่ผมสนใจคือความคลึกครื้นของถนนเส้นนี้ครับ เอาละครับหลังจากที่ผมขับรถตระเวนดูนะครับในกาญจนาภิเษก39เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยปังที่สุดแล้วฮะสุดท้ายเราก็เลยจอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในฮะผมจะพาไปรีวิวกันนะครับว่าห้องตัวอย่างของที่นี่เนี่ยน่าสนใจแล้วก็สวยงามขนาดไหนครับตามมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาขอเยี่ยมชมดูห้องตัวอย่างสักหน่อยครับ
ยินดีมากค่ะ โครงการ The Happiness ยินดีต้อนรับและคุณแก๊ปนะคะ
ครับผม ขนาดชื่อเนี่ยฮะยังรู้สึกได้เลยว่าเรามาอยู่เนี่ยต้องมีความสุขแน่นอน
อันแน่นอนค่ะ
เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจหยุดจอดที่นี่เลยฮะ
มันต้องมีพลังงานดีๆดึงดูดซึ่งกันและกันค่ะ
หลังจากที่ขับผ่านมา โอ้โหแน่นอนมันมีพลังงานบางอย่างจริงฮะ เหมือนกับว่า มันรู้สึกถูกชะตาไม่รู้ครับสงสัยจะได้เสียตังค์ก็คราวนี้แหละฮะ
ค่ะ แน่นอนค่ะงั้นเราไปชมห้องตัวอย่างนะคะ
ฮะ โอเคเลยครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับผม
ถ้างั้นพี่ขอแนะนำตัว 25 ตารางเมตรของเราก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะพิเศษที่สุดเลยสำหรับที่เนี่ยคือว่าเราเป็น หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำด้วยใน 25 ตารางเมตรของเราค่ะความคุ้มค่าของที่เนี่ยก็คือว่าทางคุณแก๊ป
ครับ อืม
จะได้สเปควัสดุที่มัน over standard ลูกค้าจะได้ตัวลามิเนตที่มีความหนาถึง 8 มิล
อ๋อครับ
บางโครงการเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม ครับ
บางโครงการเนี่ยถ้าเกิดว่ามีราคาที่สูงกว่าของเราเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ให้ขนาดนั้น
ในส่วนของวงกบครับเมื่อสักครู่นี้
จ้ะ
เห็นพี่จ๋าบอกอยู่
ค่ะ
วงกบนี่มันความพิเศษมันเป็นยังไงฮะผมขอมาสัมผัสดูหน่อย
แอบกระซิบที่อื่นเนี่ยเขาให้เฉพาะแค่เป็นเนี่ยอลูมิเนียมนะคะมันจะเป็นอลูมิเนียมทั้งแผงแต่ของเราเนี่ยต้องเอาไปอบแห้งทำให้สวยทำให้เรียบ
ครับ อืม ตอนนี้เซลล์ไม่อยู่ฮะเราแอบมารีวิวกันเองแบบส่วนตัวนะครับ บริเวณตรงนี้ครับจะเห็นว่ามันเป็นมุมเปิดกว้างได้ เราสามารถเปิดรับวิว take view ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับส่วนหัวเตียงเนี่ยครับก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถจะ create space บางอย่างได้คือต้องบอกว่าเวลาเราอยู่คอนโดครับทุกๆพื้นที่มันต้องใช้ให้คุ้มจริงๆครับตรงนี้จะวางของกระจุกกระจิกก็ได้นะครับหรือว่าจะเซตเป็นชั้นขึ้นมาก็ได้ติดรูปภาพ ติดนาฬิกาบริเวณนี้ก็โอเคครับ ส่วนของ ห้องน้ำตรงนี้เขาก็มีการจัดการไว้อย่างดีนะครับมีการทำเป็นธรณีกั้นขึ้นมาครับก็ความสูงนิดนึงเพื่อการในส่วนของ น้ำหรือฝุ่นอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นส่วนแห้งอยู่แล้วครับก็ไม่มีอะไรต้องกังวลมากเท่าไหร่ ชวบตอนนี้ก็มาอยู่ที่ส่วนกลางแล้วนะครับพอดีผมก็โดนพี่จ๋าทิ้งไว้กลางทางเหมือนกันนะฮะ ส่วนกลางครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากตรงนี้เนี่ยเป็นสระว่ายน้ำครับคุณผู้ชมก็ขนาดเมื่อกี้พี่จ๋าแอบบอกว่าประมาณ9 คูณ 12 เมตรครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นสระที่ใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับปริมาณห้อง ในเฟสนี้ครับทีนี้เนี่ยเฟสนี้เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่150ห้องครับ เราลองเทียบดูนะครับข้อดีอย่างหนึ่งของคอนโดแบบ low rise ก็คือว่าเมื่อมีลูกบ้านน้อยนะครับการที่เรามาใช้พื้นที่ส่วนกลางได้เนี่ย มันจะไม่รู้สึกแออัดไม่รู้สึกอึดอัดมากครับเพราะเราไม่ต้องไปแย่งกับใครครับคุณผู้ชมครับจากบริเวณสระน้ำด้านล่างครับเมื่อกี้ผมนั่งอยู่ตรงสระว่ายน้ำนะฮะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ห้องของลูกค้าคนหนึ่งครับซึ่งเขาซื้อจริงไปเรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าเฟสนี้เนี่ยคือมีคนซื้อไปประมาณสัก 80-90% ได้แล้วนะฮะอย่าช้านะครับรีบมากันเลยโอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอีกสักเล็กน้อยนะครับว่าพอมาแต่งจริงๆแบบที่มีคนอยู่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่วันนี้ผมพามารีวิวคอนโด The Happiness นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคอนโดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากจะมีคอนโดหลังแรกแล้วก็ใครที่อยู่แถวสุวรรณภูมินะครับต้องบอกว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆนะครับอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างความสะดวกสบายเนี่ยมีพร้อมเลยครับคอนโดในราคาเริ่มต้น1 ล้านถึงล้านปลายๆเนี่ยครับหาดีๆแบบนี้ได้ยากมากเลยนะครับต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งรวมของความสุขครับแล้วก็เป็นคอนโด low rise ที่ผมว่าเป็นอาณาจักรแห่งความสุขความสะดวกสบายที่สำคัญใครที่มาอยู่ผมว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปเลยเต็มๆก็คือความสุขนั่นเองครับติดตามกันต่อนะครับว่าครั้งหน้าผมจะไปรีวิวคอนโดที่ไหนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ